โอละนอ ความเอ้ยความนี่ความหักความมาความแพงแถนเบือนแตงลงมาใส่ศาสตร์เป็นสัตว์สา อมตะนิรันดร์เนี่ยหักกันจนตายอย่าหยาบคายว่าจาเป็นสามีภรรยาคู่สิว่าหากินหูวันศีลวันพร จังคอยนอนน้ำกันจนข้างเยินข้างสันจังเศร้า เดา โอ้ยละนอ คนงาม เอ้ย เดี๋ยวนี้คิดเห็นบ่แล้วอายชาติก่อนกับนางป่างเมื่อเฮาทั้งสองนี่อยู่เฝือแฝงฟันคิดเห็นกันบ่เหออายข้าวหลังขังก่อนตอนเฮาใส่ซาดพร้อมถนอมเลี้ยงลำดูหรือหากพี่บ่ฮู้ชาติก่อนกำเว้นข้าวเป็นสักกุดานกอยู่ป่าไผ่ในดาวข้าวนี่เมื่อเดือนสามคอยไฟลามใหม่ป่าใหม่เข้ามาไก่ไก่พี่ชายเว้าว่าจังใดพี่นั่นป่าน้องไว้กับลูกอ่อนบุตรีพี่บินหนีไฟลามลวกล้นหนห่อนอีนางนอนตายข้างข้าหั่งกับลูกอ่อนตอนผ่านมาเตกี้ลืมบ่พี่ชายหรือหากอายลืมเก่าข้าวหลังหรือหากอายลืมเก่าข้าวหลังเป็นตาสังเทนอคนบ่คิดเห็นกันซ้ำข้าวเป็นกาดำหน่อยลอยแพไหลลองไม่สีปองหาปองไหลลองลองทะเลบ่คิดเห็นบ่เดเท่ากำกาดำบ่ซอคือนางลุ่นเนี่ยวอนพระอินทร์ไทยวอนนี่ให้เอาบาไว้ในเพเข้าฟังพระอินทร์ท่าเพิ่นจังบาเท่าจังบ่ตายบ่คิดเห็นบ่อายพี่ชายลองลอยแพตามนี่กระแสวังเวินแม่นาทีตีตองสังนี่สิไหลลืมน้องลองดูบ่คิดทำบัดมาเป็นหมอลำคือเทนอแล้วเจ้ามาคือเว้าบ่คิดเห็นกำจองเวนเฮาเดี๋ยวห่างไกลกันกำจองเวนเฮาเดี๋ยวห่างไกลกันคือพระจันทร์วันเพ็ญกระต่ายคอยบ่คล้องพอชาติหนึ่งน้อเฮาได้บ่สมใจตั้งอยู่พีนั้นเป็นคู่ลู่น้องเป็นอ้วอ่อนหลาสัญญาไว้ว่าสิเอาตอนแรกเจ้าพ่อแม่คุณล่างอยากให้นางเป็นเมียจังสิดีมีนาทั้งสองพากันเอินเป็นดองสองไฟอายยังบอกให้น้องว่าเศร้านาอย่าเอาพี่ก็ยังได้เว้าให้อ้วคาปฏิบัติน้องบ่ขัดขินใจสิ่งใดพอก่อยข้าวนี่อยู่สวนม่อนน้อยอ้วยังคอยพี่อยู่พี่นั่นคือคู่ลูกก็ยังได้ลัดตอนค้อนผากะเตียวไปคิดเห็นบ่นาไทยเข้าอยู่สวนมอนสองเฮานอนคุยกันคำแรงลงคอยพี่ยังอ้อยอ้อยน้องว่าสองเฮาอย่าได้ห่างขั้นพี่ตายน้องกะมุดมอดเมียนคือดำดังกันต่อจากนั้นไทยเฮาเรากับเมืองแม่กะเครื่องคัดใจไล่นี้ตีขาหาว่านางเสียเนื้อเสียตัวให้พี่ให้อัวหนีจากบ้านเดี๋ยวนี้อย่านานนางเลยออกจากบ้านบ่หูแห่งทางไปตัดสินใจว่ากูตายแน่นอนวันนี้ขันสิไปหาพี่พันเกงใจแม่สีดาเพิ่นสิตีสิขาหาตายแล้วสวงใจ นางเลยหักดอกไม้เทียนคูบูซากาบลงเลยซ้ำที่ใส่จวงจันคูขอนี่ให้จวงจันเจ้าเอาไปลงน้อมกองแพ้สบายสอดคองวางไว้บอนไปส่วนหนึ่งได้สอดใส่ข้อนางขอให้จวงจันเอ๋ยดีดเมื่อเมืองฟ้าขอนี่ให้จวงจันล่าเอานางไปใส่สวงจวงกระดีดขึ้นฟ้าพระนางล่าเราตายส่วนว่าอายได้ยินข่าวของนางเลยสิหวังตายตามดังสัญญาไว้หวังละสิตายน้ำไทยดวงใจอ้วคาเว้าแล้วจับมีดมาจ่อใส่ข้อบอซาบาเท่าเราตายคิดเห็นบ่แล้วอ้ายเฮาหมายหวมบนสวรรค์คิดเห็นกันในตี้เว้ยมาสร้างเสยปิ่นเทสร้างละบ่แลดูหน้าอีบ่ซอผู้ปิ่นห่วงดวงสตาบ่ให้ก็เลยได้ห่างกันชาติหนึ่งนั่นพี่เป็นพระเวทไทยแนวนอโพธิญาณน้องยังเป็นนางมาที่พำเพียนผัวเจวพระญาสนใส่เจ้าขับนี้ตีทรงเขาในดงดันดาวเขียวห่วยหอมเขาเพิ่นได้เกียรติให้เจ้าว่าท่านสิ่งท่านของปัจจยนาเคนมิงเมืองสารสั่งนางบ่มีคำห้ามลดตามใจพี่อยู่สีส้นไส้เป็นปูผู้เป็นบังเกิดเก่าเฮานี่บ่ว่าดีส่วนว่าพี่ได้สอดส่องสรญานจังได้ท่านบุตรตาสิ่งของทั้งสิ้นอินเลยปลอมแปลงหนาพามมานากับเพศสีร่องใจพระเวทเจ้าเมียเหงามิงมาที่พระเวทนี่สิกากันปันใดพามมานาเลยไปเราขอเมียแก้วพอเมื่อไปถึงแล้วพามมานากุมกราบขาขอทราบข่าวขออย่าขอเจ้าแม่มาที่ส่วนว่าพี่บ่คิดทำน้ำเมียจนได้เสียสละหมอบเว้นเค้นให้องค์ละพระอินทาไทยเลยเห็นใจองค์พระเวทเลยเป็นเหตุประหลาดแทดินฝ่าสันสะเทือนจังแม่นนอจังแม่นนอจังแม่นนอจังแม่นทุกอยากเงียนเพี้ยนพำน้ำผัวเขาวงกดคีรีพีผ้าเศร้ายังตามละพนังน้องน้ำสลาแก้วคู่ผ้ากันอยู่สืบสางสินสอยคอยสำลานส่วนว่าพระพีท่านแปลงเพศเป็นฤาษีมาที่คือบ่ซอคอยเพียรถนอมเลี้ยงได้ยินเด้อได้ยินเสียงสนีห้องถึงเขาวีวอนวีวอนซาลีนอนห่มไม่กันหาให้แอวนมน้องได้กุมกับไหวท่าไหวบาดบาทาสาลีกาเวาวอนวอนเสียงจุนแกงพอละเมื่อเสียงท้องผลวันรุ่นมือไม่ได้ยินเสียงไก่แก้วมาที่หน่อยเมื่อยลงได้ยินเด้อได้ยินกดปะปงเสดียงดุงข้าคอนมาที่นอนเลยลูกตื่นมาข้าวหน่อยมาที่ก้อยใจกันหับกะยังเข้าป่าหาว่ามันแลมากไม่ใจเสาบ่หายคิดเห็นบ่แล้วอายกำเก่าเว้นเฮาเข้าเพื่อเป็นสีทนน้องยังเป็นมโนลาดังกันสันดามนางงามหน่อยมโนลาเมียมิงคิดขนิ่งบ่แล้วน้ำแก้วเบาบาชาติก่อนหน้าบ่าเบาสีทนเข้าเมื่อไปสงครามต่อยตีเมืองบานนางได้บูซาไทยพออินพรมยมราชตักบาทและญาติน้ำให้บุญคำมิงผัวจังแม่นนอจังแม่นทุกบ่มัวนำแต่สีทนพอมโนลานางห่วงลายสิตายมอยอันละว่าผัวของข่อยนานปีบ่มีข่าวอดพ่อทรงข่าวข่อยพ่อหูแน่กะใครนางกะทนบ่ได้เอาอังในสมองขนหัวพองหัวลุกนึกว่าผัวตายแล้วนางเลยเตรียมตัวใดไล่ล่าเถ่ายาคาข้อลาบาดไทยขึ้นบ้านเก่าหลังคิดเบิ่งดูแต่ครั้งตุนพี่กับนางลืมแล้วบ่คิงบางละวางนางกับพี่ลืมแล้วตี้คนโกสู่ตายไหววอดขอขอดมักแต่อายตายแล้วก็สร้างตาม สร้างตามตายแล้วก็สร้างตามสีหน้านวลมวนมวนลงก่อนเท่านั้น นา
โอม โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงขามเขาพึ่งไปเสียงใหม่ ลงไปหอดข้องไผ่หลอดไฟแล่นยาวยาวหัวใจข่อย หำคะนิง หำคะนิง เอ้ยนาม แล้วบัดนี้เว้าเพื่อนเรื่องคุยเครื่องเมืองซาอูผู้ว่าเข็นคอยฟังข่าวสันเดือทานเรื่องการงานมันยุ่งลุงลังเป็นไปทั่วมีทั้งดีทั้งสัวสารพันนับบ่ถ้วนมวนนี้ให้หินตองพวกพี่น้องจากถิ่นไทยแลนด์ไปตั้งแดนขุดทองเพื่อหาเงินก่อนหาทุนห้อนเก็บไว้ในใจนั้นคิดว่าเสียงบังโศกซาตาวาสนาเทือให้รวยใดมันดังเขาเทือพ้นความโศกเศร้าอาภัพอับจนพ้นความเขานินทาหมู่ฟุ้งลุงป่าพ้นทั้งความข้อละหาคนเหยียดย้ำประนามผมสังคมกระตอกต่ำเมียเฮ็ดเวียกหน้าดำลูกก็เป็นขี้โหโซเลื่อยบ่เศร้ามีแต่ความโศกเศร้าชีวิตบ่สมหวังเป็นหยังหยังก็ลองดูเสียงตายภายหน้าย่อมไปเป็นขี้ขาอาหลับมึงจักวางไปตะวันออกกลางคาแรงสูงกว่าอยู่พี่เป็นนี่ก็สร้างมันดีกว่าความอดกันสู่ทุกอุกหัวใจอยู่เมืองไทยมาหลายปีหลดบ่มีเงินก่อนหาทุนห้อนเมื่อมีใดอายุไขตายเป่าอยู่ต่อไปหลดสิเท่าเงินก่อนก็บ่มีตัดสินใจย่อมเป็นหนี้จำให้หน้าสวนขายมูลมังสังขยาไก่กาหน้ามงยืมเงินลุงเงินป้าเอาอาผสมแน่ยืมเงินพระสู่ดอกเบี้ยเสียพร้อมลอยละเศร้าทั้งเอาอาแห่งเป็นก้าวเอามาส่งกูสามเดือนร้อยละสิบคือเขากูเอาน้ำมึงหน่อยหัวใจก้อยอดกันหมากัดหนังยังคนเถืออกสามศอกซ้ายสาดเสือต้องกัดฟันยุ่มก้อนทนสู้เจ้าอย่าถอยกลับมาเว้น โอ้ย โอ้ยนาม ยามจนมาเพื่อนฝูงเฮาก็มีน้อยสังคมต่ำอยู่แปดินลูกจะกินขนมปังหลดบ่มีเงินซื้อเมียจะถือของเอบ่มีเงินซื้อใส่ซอยเส้นเดียวก็ได้ขายซ้ำตืมน้ำทุกทอใดพะแนงซ้ำหีบำใหญ่เจอค่อยกี่คงสิมีวันพระเพิ่นตีกองตุ่มยามเฮามีผีพร้อมหุ่มลุ่มกันมาแดกบัดเถื่อลงแตกแล้วผีวันพายพังข่อยนี้จังบ่ได้เปิดนานายชีวิตคิดขึ้นมาอับเสาป่วยใจสิเป็นไข้อาศัยลุงอาศัยป้าเอาอาหมาบ่แดกพ่อแม่ตายตั้งแต่น้อยจงพ่อยได้รับกรรมทุกทอใดแผนงซ้ำมากระนำมอละสุมกุมบางเขียนชีวิตป่วยใจสิเป็นไข้มือแรงเด้อขึ้นรถไฟสามทุ่มสิบนาทีเคลื่อนจากที่โอ้ย นอจากอุดรธานีสั่งหมู่ญาติพี่น้องทั้งเพื่อนเสี่ยวสหายรถเคลื่อนย้ายเปิดโบสถ์ซ้ำขี้ตีละครั้งสามขนอังอ่อนคนมัวขัวจับแขนเมียได้หัวใจป่วยเพราะป่านดูเมียกะลูบลีลูเฟือน้ำปานต้องซีมยืนให้ แม่นสองน้ำ น้ำ